คันนั้นเหมือนมีอาการครับท่านผู้ชม ครับเดี๋ยวพาดูบรรยากาศด้านบนเขื่อนนะครับผม หลังจากน้ำท่วมใหญ่นะครับ เป็นครั้งแรกนะครับ ที่ผมเข้ามานะครับผม ตะข่ายเต็มไปหมดเลยครับ หลายชั้นมากนะครับ ไม่รู้ว่าปลาจะเข้ามาถึงเหยื่อของเราหรือเปล่านะครับ ช่วงนี้ก็จะเงียบเหงาหน่อยนะครับ ไม่เหมือนช่วงฤดูน้ำหลากนะครับผม ก็มี นานานักตกปลานะครับ ไม่ว่าจะเป็น เซียนแหก็เยอะนะครับ ช่วงนี้ก็ หน้าหนาวนะครับ เขาก็กักน้ำนะครับผม ทางเขื่อนก็ปิดประตูนะครับ เดี๋ยวพามาชมด้านนี้กันนะครับ ไม่ค่อยมีคนเท่าไหร่นะครับ ก็เปิดประตู2บานนะครับ ฝั่งนู้นนะครับ นี่ก็มีนะเขาทอดแหนะครับข้างล่าง นี่แหละครับวิถีชีวิตนะครับ ถ้าเป็นช่วงน้ำหลากนี่คนเต็มเลยนะครับแถวนี้ น้ำลดปลาก็ลดตามนะครับ <laughs> อากาศเย็นสบายครับ ท่านใดอยากมาพักผ่อนก็ มาได้เลยครับผม มีแม่ค้าคอยบริการนะครับ ร้านค้า สวัสดีครับ ท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ที่เข้ามารับชมช่อง O Fishing Channel นะครับผม วันนี้ก็นำพานานาทุกท่านนะครับ มาออกหมายที่เขื่อนราษีไศลนะครับ แม่น้ำมูลนะครับผม หมายนี้ตั้งแต่น้ำท่วมยังไม่เคยเข้ามาเลยนะครับผม ก็น้ำท่วมใหญ่ไปนะครับ ตรงที่ผมนั่งอยู่ตรงนี้ก็ท่วมนะครับผม ตั้งแต่เกิดมาก็ไม่เคยเจอนะครับ เหตุการณ์น้ำท่วมหนักขนาดนี้มาก่อนนะครับผม วันนี้ก็ถือโอกาสเข้ามาเช็คหมายอีกครั้งนะครับ วันนี้ ก็นำมันหมูหมักมาลองนะครับผม นี่นะครับ มันหมูหมักนะครับผม ส่วนเหยื่อที่ใช้ก็เป็นเหยื่อไผ่เขียวเหมือนเดิมนะครับ ก็จะเกี่ยวเม็ดโฟม แล้วก็มันหมูหมักนะครับ เม็ดโฟมที่จะฝังนะครับ ส่วนมันหมูหมัก ผมจะปล่อยอย่างนี้เลยนะครับผม ก็ไม่รู้ว่า จะมีผลงานให้ได้รับชมมากน้อยแค่ไหนนะครับผม อากาศหนาวนะครับ ช่วงเช้า วันนี้ก็ข้อดีก็คือลมไม่แรงเท่าไหร่นะครับ อากาศอย่างนี้เหมาะสำหรับมาพักผ่อนมากครับ พาครอบครัวมานั่ง ลุ้นปลากินเหยื่อกันนะครับผมสำหรับ นาๆที่ชื่นชอบในการตกปลานะครับ โอเคครับผม ไปลองดูกันครับ ไปลุ้นกันครับท่านผู้ชม ว่าปลาตัวแรกของเราจะเป็นปลาอะไรนะครับ ปลาตัวแรกก็วัดไม่ติดนะครับท่านผู้ชมโอ้ไม่รู้เป็นปลาอะไรนะครับ ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวเอาใหม่ครับผม คันนั้นเหมือนมีอาการครับท่านผู้ชม ตัวแรกครับ กินมันหมูหมักนะครับผม เป็นปลาพรมนะครับ ตอนนี้ก็ สุ่มหาอยู่นะครับว่ามันจะกินในร่องน้ำหรือเปล่าหรือว่าจะกินอยู่ข้างฝั่งนะครับผม ก็เลยลงคันนี้ ติดฝั่งดูนะครับ ตอนนี้มันกินฝั่งก่อนนะครับเดี๋ยวผมจะขยับมาตกที่ข้างฝั่งทั้งหมดเลยนะครับผม โอเคครับไปตามหาแต้มที่2กันครับ คันนี้มีอาการครับท่านผู้ชม แต้มที่สองครับผม กระมังไซส์สวยๆเลยครับ กินมันหมูอีกแล้วนะครับผมท่านผู้ชม ช่วงนี้ไม่รู้ว่ามันกินร่องไหนกันแน่นะครับ กินสลับไปสลับมาเลยครับผม โอเคครับ เดี๋ยวไปตามหาแต้มที่3กันต่อนะครับ หลุดไปแล้วครับท่านผู้ชมโอ้ย อะไรก็ไม่รู้ครับวันนี้ หลุดไป2ตัวแล้วครับ ครับท่านผู้ชม ตอนนี้ก็เดินทางมาถึงช่วงสุดท้ายของคลิปนี้แล้วนะครับผม ตอนนี้ก็เป็นเวลา 17 นาฬิกานะครับ ก็สู้กันมาครึ่งวันนะครับ ตั้งแต่เที่ยงนะครับผม ก็ถึงตอนนี้นะครับ ผลงานกระท่อนกระแท่นมากนะครับ วันนี้ ได้บ้างหลุดบ้างนะครับผม ไม่รู้ว่าเป็นที่เหยื่อเรามันไม่ดีหรือเปล่า หรือว่าปลามันเข้ามาไม่ถึงกันแน่นะครับ เพราะว่า ขายเยอะมากนะครับ ก่อนจะถึงหน้าเขื่อนนะครับผม หลายชั้นมากนะครับ ก็ไม่เป็นไรครับผม ก็ถือว่าเราได้มาเช็คดูนะครับ หมายนี้ก็ยังกินห่างอยู่นะครับ ก็ผลงานช่วงนี้ก็ ค่อนข้างกระท่อนกระแท่นนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผม ด้วยนะครับผม เดี๋ยวมีแก้มือแน่นอนครับหมายนี้นะครับ เดี๋ยวจะมาให้เต็มวันดูนะครับว่า มันจะได้สักกี่ตัวกันนะครับผม โอเคครับ เดี๋ยวพบกันใหม่ครับในคลิปต่อไปครับผม